พรุ่งนี้เช้าก็ปล่อยแล้ว
เช้ายิงเป้า
อย่าเอากฎหมายมาขู่กับพี่พี่ไม่กลัวหรอก
ผมเป็นคนที่หัวกฎหมายนะครับเนี่ย
ไม่กลัวผมไม่กลัวร้อยตีกูก็ไม่กลัว
ทำไมอ่ะ
อะไรอีกอ่ะ
ร้อยเอกก็ไม่กลัว
เพราะอะไรถึงไม่กลัว
กูกลัวร้อยละยี่ ไอ้งามไส้ต้องรีบออกจากบ้านทุกวันเลยกลัว มาเกี่ยวกันดีกว่าที่รัก หอมหน่อย จะได้ ไหม อย่าเพิ่งคิดเรียบหายไปเลยน้องเอ๋ย หอมหน่อย
คู่นี้เขาน่ารักกันจริงเนาะ
หอมเบาๆไม่ให้แก้มเจ้า เป็นรอย พี่ขอหอมเพียงค่อยๆ
รับรองว่าหอยไม่ด
เออ หอมหอยที่ผ่าน
อ้าวเฮ้ย
ไอ้แม่
เฮ้ยใจเย็น
มึงบ้าเนี่ย
พี่ทำน้องนี้ได้ไงเนี่ย
ชวนกูไปหอมของแปลกจะได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ นี่มานั่งนี่เลยมึงเนี่ย
นี่สัญญาแน่นอนพบกับคุณวันวิสามดวงประเสริฐ
อากาศร้อนนะจ๊ะ ออกมา
พี่ยังสอดส่อง มองน้องสาว
แม่ใครวะแม่ใครวะ
ไม่ไม่รู้
มานั่ง เพราะเขา เป็นคู่ สุดจะบรรยาย พี่เห็นอยู่
เหงาเปล่า
ไม่ รับรู้ คงเดือดร้อน พี่อายเขา แน่แค่ไหน ขาดรักน้องไม่ แน่นอน เกสรมาแล้วพี่
อ้าว
ดีใจนะที่เจอ
สาว
สิ
สวย
นี่ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะ
พี่ฉันมาแล้ว
นี่
เรื่องใหม่อะเนาะ จ๋า
เออ นี่
ดูดีมากไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวแน่
อยู่ไกลไหม
เอาเฮ้ยมึงสนใจเลยไหมเนี่ย
พี่สาวเขามาแล้ว
มึงเห็นไหมเนี่ยยายเขามาแล้วเนี่ย
เอาเหรอเอ๊ะปากดีจริงๆเลย
อ่ะใครอ่ะ
คุยอะ แกสอนมานี่เดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ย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 
ไอ้ตัวไอ้ตัวนู้นอ่ะ
ทำอะไรวะน่ะ
อ้าวนี่พ่อคุณ โอ้โหเกรงใจเจ้าของบ้านบ้าง
เออไม่ได้เลย
โอ้ไฟหน้าดูเลย
นี่ทำอะไรกันเนี่ย
เอ้าป้าสวัสดีครับ
เรียกป้า
มาจากมาใหญ่ฮะ พี่สาว
อธิบายพี่ฟังสิมันยังไงกัน
โอ้โห
พี่จ๋าพี่ใจเย็นๆนะฉันยังไม่ได้ทำอะไรกันเลยฉันแค่มานั่งคุยกันเฉยๆพี่อย่าเพิ่งโมโหนะจ๊ะ
อืม อืม
แสดงว่าไอ้สามคนนี้มีแฟนแล้วอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ไหม
จ้า
พี่สาวครับ
มานี่สิมาตกลงกันให้รู้เรื่อง
ไม่ไม่ตกลงได้ไหมขอ
ทำไมอ่ะ
พี่จ๋า
ยืนอยู่ตรงนี้ได้ไหม
ใจเย็นนะพี่นะค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้
ไม่ได้หรอกผู้ชายสมัยนี้ไว้ใจได้ซะที่ไหน
เออ
ถ้าจะรักกันชอบกันแล้วเมื่อถึงเวลาควรพี่ไม่ห้ามแต่ทุกคนจะต้องมีงานทำมีเงินเดือนเลี้ยงน้องสาวฉันได้แล้วพี่จะยกให้
น
ใจไหมี่
พี่สาวผมเนี่ยรักน้องๆของพี่ด้วยใจจริงและบริสุทธิ์สัญญาเลยว่าเดี๋ยวจะเก็บเงินสักก้อนหนึ่งมาสู่ขอ
ฮึ
ใช
ตกลงไหม
่
สัญญาอย่างลูกผู้ชายนะ
อย่างลูกผู้ชายอกสามศอก
เชื่อได้แน่นะ
พี่ พี่พี่
เชื่อได้ ฮะ
พี่ไม่คิดจะห่วงอีนี่บ้างเลยไงเนี่ย ไม่ไม่คิดจะห่วงน้องเลยเหรอเนี่ย
ฝากดูแลด้วย
นี่น่าจะปล่อยมันคนนึงเดี๋ยวมันปล่อยไม่ออก
มายืนหน้าบานเป็นหมาเหยียบขี้อยู่ได้มึงเนี่ย
ไม่ต้อง คิดมาก พี่สามคนนะ
สามสั้น
ไม่ต้องคิดมากเลยนะที่สำคัญเลยไอ้เรื่องเงินเดือนหรือว่าเงินทองไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าตอนนี้ผมทั้งสามคนยังไม่มีงานทำแล้วก็ยังไม่มีเงินด้วย
อ่า
แต่ว่าจะไปหางานทำภายในเมือง
ถูกต้องน้องรัก
ใช่เลยพี่แล้วถ้าผมมีเงินทองเมื่อไหร่นะผมจะรีบมาขอทันทีเลยครับไม่ต้องเป็นห่วงนะพี่นะ
ตกลงตามนั้นก็แล้วกันรีบไปหางานทำซะสาวๆเข้าบ้าน
จ้ะ
อย่าให้ออกมาตามนะ
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วนะ
สัญญา
ไปแล้วเหรอ
เจอกันใหม่นะ
ผมจะรักน้องสาวของพี่ด้วย
จ้า
ยังไงก็
ใจแท้ห่วง
งั้น พี่รีบไปเลยพี่จะรีบมานะ
นั่งก่อนเดี๋ยวว่าจะหางาน
รีบไปแล้วก็รีบมานะ
จ้าเอ๊ะ
คิดถึงแย่เลยเนาะก็ไม่ได้เจอกันหลายวันนะ
เอาเอาไลน์ไว้ด้วยเอาบีบีไว้ด้วยนะ
บ๊ายบาย
ได้ได้แล้วฉันจะทักเฟซทักไลน์ไปหานะ
นี่ อย่าบอกทะเนศนะว่าขอ
ขออะไร
อ๋อ ขอไปส่งที่บ้านเอ้ยไปไป
ไป
เรานี่เจอนางใหม่ไม่ได้นะ
กูสวยขึ้นเลยนะ ไอเราสองคนก็ใช่ย่อย
อ่ะ
ไปหางานการทำหาเก็บเงินสักก้อนหนึ่งเข้ามาสู่ขอเขา
ไปไป
สวัสดีครับ
ให้ถูกต้องตามประเพณี
ไปดีกว่า
ครับพี่
ไปช้าเลย
งั้นรีบไปดีกว่า
ไปคนนู้นเลยคน
รู้จักกูไหมเนี่ย
รู้จัก
มันไม่เห็นคุยกับกูเลยเออเออกูไปนะ
ไปแล้ว